ตอนนี้ถึงเวลาที่จะนำคนฟังเข้าสู่การนำเสนอข้อมูลสำหรับ Indy Society เช้าวันนี้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ข่าวนี้เป็นข่าวของ มณฑลทหารบกที่ 42 ค่ะ เมื่อวานนี้ท่านพลตรีปกรณ์จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 เดินทางเยี่ยมให้กำลังใจน้องทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปี 2567 เพื่อติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยฝึกทหารใหม่ในการดูแลตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกและทางท่านแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะ ทั้งนี้เพื่อให้ทหารใหม่ทุกๆรายนะคะ มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีให้พร้อมเป็นกำลังพลที่สำคัญต่อกองทัพบกในอนาคต สามารถปฏิบัติภารกิจทหารและภารกิจช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะก็มีการเน้นย้ำให้ระมัดระวังเรื่องอากาศเสี่ยงต่อการเกิดโรคลมร้อนโดย ฝึกนะคะให้ครูฝึกต้องทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆทหารใหม่ด้วยค่ะสำหรับนะคะความคิดนี้อยากให้เด็กๆที่เข้ามาเป็นทหารภูมิใจในการทำหน้าที่ของตัวเองนะคะเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันค่ะมาถึงข่าวที่2อันนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจเมื่อวานนี้นะคะที่ห้องประชุมสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยการสนับสนุนของสำนักพัฒนาภาคีสัมพันธ์และวิเทศสัมพันธ์สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้จัดเวทีสานพลังเครือข่ายสื่อเพื่อการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะสู่สุขภาวะที่ดีของคนใต้นะคะ โดย สนับสนุนการทำงานของภาคีเครือข่ายสสส.และเครือข่ายอื่นที่ขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ 4 ประเด็นของภาคใต้คือความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางสุขภาพความมั่นคงมนุษย์และความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยดร.เพ็ญสุขมากผู้อำนวยการสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้กล่าวต้อนรับและดร.
ทิติชยานะคะบุญโสมนักวิชาการสื่อสารเป็นผู้นำกระบวนการระดมความคิดและแผนปฏิบัติงานสื่อสารสานพลังเครือข่ายสื่อทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้เพื่อการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะสู่สุขภาวะที่ดีของคนใต้สร้างกลไกการสื่อสารงานเชิงพื้นที่สู่การยกระดับเป็นนโยบายสาธารณะต่อไปในอนาคตค่ะเราจะปิดท้าย Indy Society ในเช้าวันนี้ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นท่าอากาศยานหาดใหญ่ร่วมกับภาคบริหารโลหิตแห่งชาติที่ 12 จังหวัดสงขลาขอเชิญร่วมบริจาคโลหิตเพื่อผู้ป่วยใน 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างในวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 9 น.ถึง 12 น.ณ บริเวณหน้าอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานหาดใหญ่ค่ะและนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอสำหรับเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ 081-698-9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทองโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง3ห้องนอน3ห้องน้ำตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบแห่งสายน้ำจากคลองวงบ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่เหลือเพียง3หลังสุดท้ายรับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ช่วงอินดี้โซไซตี้ติดต่ออินดี้ทีม 074 243 444 081 957 6644 สนใจลงโฆษณาในรายการโทร 074 243 444 081 957 6644